เบโปขายออกไป นี้ตลอดเลย
ล้างแล้วครับขอบยางมันเยอะก็ เรา เราเอาออกมา set up ใหม่ดีกว่า เพราะว่าไม่งั้นนะครับมันจะไม่จบ มันจะไม่จบแน่นะครับสำหรับการใช้งานสำหรับการเก็บก็แล้วแต่นะครับมันจะไม่จบเพราะฉะนั้นครับเดี๋ยวเรา ลากออกมานะครับ set up นะครับตรงนี้ก็เหมือนกันจาก ก่อนจะ พี ซี เอส นะครับขอตรวจสอบเรื่องขอบยางก่อนเพราะไม่งั้นก็มันจะการทำงานกับขอบยางมันจำเป็นที่จะต้องทิ้งไว้ ผมว่ามีห้าวันต้องมีเพราะว่ามันต้อง recheck ตลอดครับว่ามันอยู่ไหมนะโอเคจ้ะไฟน้ำเงินสวยๆเดี๋ยวดูกัน มา ฝาข้างจ้ะฝาข้างเดย์นะครับฝาข้างเดย์เรื่องจริงนะครับ ดึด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 ทีนี้ในเรื่องของ position ของ ของเจ้า ชิว ดูกลไกดิ เจ ดี เอ็ม ว่ะ เฮ้ยกลไกแม่งเดิมแบบกลไกตัวนี้แม่งเป็นสิบปีเลยอะ วันนี้ขอให้ อย่า มีอะไรที่ต้องแก้ไขอีกเลยนะครับกับไฟน้ำเงินใบนี้ ไม่ได้อยากไม่ได้อยากเร่งส่งกลับไม่ได้อยากคิดตังลูกค้าไม่ใช่นะคือการที่มันติดอะครับมันทำให้ผมหน่อยแล้วทำงานไม่ค่อยได้เพราะว่ามันมันค้างคา แล้วจะบอกว่าตัวนี้ครับ ชิวเนี่ยเป็นชิวใหม่ด้วย พอดีเป๊ะใช่ไหมโอเค ชิวเป็นชิวใหม่ด้วยฝืนเยอะนะเนี่ย มันเข้า roller มันไหมอะก็เข้าเนาะ ประมาณนี้เนาะโอเคจ้ะ ทีนี้จะประกบให้เขาเข้าไปแบบนี้เราก็กลัวในเรื่องของริ้วรอยที่มันจะเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าเราลงเซรามิกไว้เรียบร้อยแล้วสำหรับหมวก ของมันพอดีอะตรงรุ่นอะมันจะเป็นแบบเนี้ย ในการใส่มันจะอยู่อย่างเงี้ยแล้วมันก็เข้าไปแบบเนี้ย มันก็จะเข้าแบบเนี้ยเห็นนะ ดูดิ นี่ขนาดไม่มีฝาข้างนะมันยังเข้ายากเลยเห็นปะ roller ตัวนี้ก็ต้องหล่อลื่นอีก อืม จ้ะ เยอะหน่อยนะเยอะหน่อย อืมมา มาสิ ฝาข้างของไฟน้ำเงินใบนี้เนี่ย เป็นฝาข้างที่ค่อนข้างสมบูรณ์มากๆอยู่แล้วนะครับ ทุกอย่างตอบไม่ได้ครับดูตามคลิปนี้นะครับ โอเค เสียงมึงนะเสียงพี่เขา โอเคจ้ะ หนึ่งฝั่งนะครับผ่านไป ต้องไหว้ก่อนไหมเนี่ย ลืมไหว้เจ้าที่ด้วยตื่นมาวันนี้ จะยังไงวะเนี่ย เอา โอเค เข้ายัง สิ่งที่ต้องกังวลเลยอ่ะ คือชิวมันเป็นชิวใหม่ ชิวเบิกใหม่ ชิวตรงรุ่น อาร์ อาร์ โฟร์ ครับ ชิวตรงรุ่นโปรไฟล์เนี่ยแหละนะครับเขาเบิกมาใหม่ มีความง้าง มีความเพเยอค่อนข้างเยอะเนาะ แล้วตรงนี้ครับ เป็นสิ่งหนึ่งนะครับ ที่ต้องระวังมากๆ ดันแรงไม่ได้นะ เสียงมึง อะ เสียง เสียง ซาว อืม โอ้โห คุณพระช่วย ไป ผ่านครับผม โอเค หูย เฮ้ย แต่ว่าพอใส่แล้วลื่น position ดีทุกอย่าง รอยเปื้อนเดี๋ยวเคลียร์อีกทีนะครับ เป็นจากพวกสารหล่อลื่นพวกนี้ โอเค ฝาข้างเดย์วันนี้จบครับ จบสวยๆ จ้า ไป เดี๋ยวไปปิดจ็อบกัน เสร็จจบพร้อมส่งกลับครับผม หลายสิ่งอย่างมากครับสำหรับใบนี้ อะไรตัวนี้เปลี่ยนเนาะ แต่พามาดูกับแสงธรรมชาติก่อนนะ ตอนนี้เราพามาดูกับ แสงที่เรียกว่าเป็น ไม่มี ไม่มี ไม่มีการปรุงแต่งนะครับ นี่คือแสงธรรมชาติจริงๆ อ่ะ คุณดูนะ ขนาดสีน้ำเงินมันยังใสขนาดนี้เลยอะนะครับ มันก็ควรจะใสขนาดนี้แหละนะครับ อะไหล่ตัวนี้เปลี่ยนมันใสแน่นอนนะครับ แล้วเราก็โค้ดให้ด้วยนะครับ อ่า ชิวเปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นชิวใหม่ แต่ว่าพี่เขาเบิกมาเองจ้ะ มาขออัดตัวนี้หน่อยสิ อืม อ่า ดวงมันคมมาก เห็นไหม คมมาก เห็นไหม อืม อ่าฮะ อ่าฮะ คมมากนะครับ เห็นไหม โอเค จ้ะ ค่อนข้างใสมากๆครับ เซรามิกเซตตัวดีแล้วนะครับ ตอนนี้คือพร้อมส่งกลับแล้ว ประกอบฝาข้างเข้าไปเรียบร้อย ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับ ใบนี้เข้ามาทำโปรแกรม Full Detailing ครับ แล้วก็ เปลี่ยนอะไหล่แบบมหากาพย์มาก เป็นอะไร เป็นใบแรกที่เราได้ทำเกี่ยวกับเรื่องของสายรัดคาง สายรัดคางของเขาอะครับ มีข้อบกพร่องก็คือเป๊กเขาไม่ติด เพราะฉะนั้นครับ ก็ต้องเปลี่ยนใหม่ ล้มช้างเอางาครับ ก็ต้องเป็นการที่ไปเบิกหมวก มือสองหนึ่งใบเพื่อเอาสายอย่างเดียว จะ ค่อนข้างที่จะ ใบนี้เป็น hard work จริงๆนะครับ เป็นใบที่เรารู้สึกว่า มันควรจะ มันควรจะ มันควรจะเก็บได้แล้วอ่ะพี่ พี่ไม่ควรใช้แล้วอ่ะ เออ คือทำจบแล้วอ่ะ มันจบจริงนะครับ สภาพและ condition ของเขาอะครับ มัน มีค่าได้มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อะไหล่ที่เคยเสื่อม มันก็กลับกลายมา ปกติเพราะเปลี่ยนครับ ไม่ได้ซ่อม อืม เฟยน้ำเงินเป็นที่ว้าวมาก มีความ gloss มาก ขัดเยอะ ทำเยอะ เซรามิกโค้ดมันก็ต้องถึงหน่อยนะครับ ไฟน้ำเงินเป็น หมวกปีผลิตที่แลกเกอร์ ค่อนข้างแข็งครับ แข็งมาก แล้วรอยที่มันเกิดขึ้นนะส่วนใหญ่จะเป็น deep scratch นะครับ อ้อในจุดที่จะต้องซ่อมเขากลับไปก็คือเป็นการติดกับขอบยางนี่แหละ ขอบยางต้องใช้เวลาติดกับ สี่ห้า วันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ไอตัวของฝา ฝาปกติ แต่ตัวนี้สิ ไม่ปกติ อ่า ปลอกสายที่มีข้อบกพร่องก็เปลี่ยนกลับไปให้นะครับ อืม กลไกตัวนี้มันหักใช่ไหมจ้ะ ได้ ได้เลยได้เลยก็เปลี่ยนนะครับ ค่าอะไหล่ต่างหากนะครับค่าทำโปรแกรมต่างหากนะครับแต่การติดขอบยางที่ซ่อมแซมในเรื่องของขอบยางมันจะอยู่ในโปรแกรม Full Detailing อยู่แล้วนะครับก็บางอย่างที่เราแนะนำอ่ะมันก็คือเรื่องจริงเนาะแต่พี่ท่านนี้ครับเป็น ง่ายมากคือง่ายมากคือหมายความว่า คือแกแบบ เปลี่ยนเลยครับทำเลยครับสวิตเลยครับอืมจะได้ แบบไม่มีความ ไม่มีความเรื่องเยอะไม่มีข้อสงสัยอะไรถามเราเลยอ่ะ คือให้เราใส่ได้เต็มที่อ่ะ สังเกตในน้ำเงินดีๆน้ำเงินของ Arai ผมเคยบอกหลายๆคลิปเนาะน้ำเงินของ Arai มันเคยทำให้ผมรู้สึกว่าผมชอบสีน้ำเงินขึ้นมาเพราะว่ามันมีแบบเนี้ย ขัดดีๆขัดถึงๆมันจะมีเรื่องของเมทัลลิกที่เขาซ่อนไว้อยู่นะครับ ดูสิ อืม ทุกอนูครับริ้วรอยมันเกลี้ยงหมดนะครับคลีนหมด คิดว่าไฟดำสวยแล้วอะ เออมาดูไฟน้ำเงินก่อนนะครับเพราะว่าการวางลายของเขาลวดลายที่เขาให้มาแล้วก็มีความซ่อน อะไรในตัวเขาไว้มันสวยจริงนะครับ มันเหมาะสมเหมาะสมครับ โอเค งั้นเจ้า Arai Haga Profile ไฟน้ำเงินใบนี้ผมขออนุญาตปิดจอบไว้เพียงเท่านี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ